หนีบเสื้อกู เมียง
Oh, the weather is so freaking amazing. Oh my girl. Hello, girl. Girl, come here. Come on. Hello, girl. Cindy. Hello. Oh, hello, Victoria.
Hello พี่ตัวนี้
Hello. Today we're going to the Kyotoshi, a Japanese food. Okay, let's go.
Let's go.
Yeah. Yeah. Wow. Oh, well, girl, I'm so exciting.
Yeah.
What a Japanese cafe.
โอ
The Japanese cafe.
้
Oh, let's go, girl. Yes. Wow.
ว้าว
Oh,
ว้าว
well, girl, look at this. Oh, I would like to take like 1,000 pictures. Okay, let's go, let's go. Come in, come in. Oh my God, it's so exciting.
โอ้ my god โอ้ my god คนโอ้ my god โอ้เยอะแยะเลยโอ้
อาริกาโตโทษนะคะ ที่นี่มีต้มเป็ดปลาไหลไหมคะ
อืม
อ๋อไม่มีเหรอคะอุ๊ยสั่งเมนูอะไรคะ
ข้าวหน้าเนี้ยครับ
มีข้าวหน้าเนี้ยไหมคะ หน้าเนี้ยมีค่ะสั่งอะไรคะหนูเพื่อน girl
ผัดเผ็ดปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหลค่ะ มีไหมคะ ไม่มี all you
ข้าวหน้าปลาซิวเอาครับ
ข้าวหน้าปลาซิว out มีไหมคะอ๋อมีค่ะ โอเค and you what do you write
ข้าวหน้าปลาหลดครับผม
อะไรนะคะ
ข้าวหน้าปลาหลด
ข้าวหน้าปลารด
ปลาหลด
โอเค ข้าวหน้าปลารดนะคะหนึ่งโอเคนะคะ เครื่องดื่มไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวไปดื่มข้างนอกนะคะ thank you thank you.
นี่เหรอเขาบ่ครับ อุ้ยโอ้ไม่ดื่มไม่ดื่มลืมไปลืมตัว